เอ๊ะ นี่อะไรเหรอเจ้าคะ นี่อะไรเหรอเจ้าคะ
เออ ยำถวายเจ้าค่ะ
เหรอ ฉันนึกว่ายำหน้าบูดซะอีก โอเค แล้ว นี่แกงอะไรเหรอ
แกงเทโพเจ้าค่ะ
อืมฉันเปลี่ยนชื่อให้ใหม่ดีกว่า แกงขี้เก๊ก ก็เข้าดีนะ <laughs> อ่ะแล้ว อันนี้ล่ะอะไรเหรอม้วน
เออ ถ้าอย่างนั้นก็ตั้งชื่อเอาตามใจชอบเลยก็แล้วกันนะเจ้าค่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว
นั่นสิ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ตั้งใหม่เลยละกัน ฉันตั้งว่าผัดนิ่งเฉย โอเคอะ โอเคไม่ม้วน
เออเออเคก็เคเจ้าค่ะ ม้วนน่ะเคอยู่แล้ว แต่แต่ว่า อุ๊ย อิ่มแล้วหรือเจ้าคะ
ไม่อิ่ม แต่กินไม่ลง
นาฬิกานาฬิกาดังนาฬิกาดังอีกแล้วฉันฉันต้องไปแล้วล่ะม้วนฉันฉันไปก่อนนะ
คุณท่านคุณท่าน
นี่หล่อน หยุดนะ หล่อน หยุด
หยุดก็ได้เจ้าค่ะ
นาฬิกาดังจริงหรือ
จริงเจ้าค่ะ ก็นาฬิกาเรือนนั้นไงเจ้าค่ะดังทุกครั้งที่ครบชั่วโมงคุณหลวงก็ได้ยินไม่ใช่เหรอเจ้าคะ
นี่ หล่อนโกหก
ใช่เจ้าค่ะ ก็อยู่ๆคุณหลวงไม่คุยกับมณีเลย มณีก็เลยอยากจะลองดูว่าคุณหลวงยังสนใจมณีอยู่บ้างหรือเปล่า อุ๊ย
ตัวไปทำอะไรไว้ ยังเที่ยวโทษคนอื่น
ทำอะไรไว้ ทำอะไรเจ้าคะ
หวานเสน่ห์ไปทั่ว สนุกนักหรือ
คุณหลวงหวานเสน่ห์อะไรกัน คุณปีแอนน่ะเหรอเจ้าคะเราเคยคุยกันแล้วไม่ใช่เหรอว่ามันเป็นเรื่องงานน่ะ
เรือนแพนั่น ฉันจะสร้างให้ใหญ่ สร้างให้เสร็จก่อน อยากได้ไม่ใช่หรือ เรือนแพใหญ่ๆ ฉันก็ทำได้เหมือนกัน
อ๋อ คุณแม่ขำอะไรเหรอเจ้าคะ
หล่อนนี่เก่งนะ ฉันเลี้ยงพ่อเทพมาตั้งแต่เด็กเขาเรียบร้อยใจเย็นมาตลอด ยังไม่เคยเห็นเขาตอนโมโหจัดซักที
อืมแหมคุณแม่ แบบนี้เขาไม่ได้เรียกว่าเก่งนะเจ้าคะเขาเรียกว่าสวยต่างหาก
หืม เอาเถอะ หนุ่มสาวก็อย่างนี้ คราวที่แล้วหล่อนไม่พูดกับเขาทำให้เขาเดือดเนื้อร้อนใจ ผลนี้เขาทำเอาบ้างถือว่าชดใช้กรรม
อ้าว คุณแม่เจ้าขานี่มณีมาขอความช่วยเหลือนะเจ้าคะมณีไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีอะที่
ไอ้ขาบทำดีๆ
ขอรับ
คุณหลวง มณีไม่ได้อยากได้เรือนแพเลยนะเจ้าคะหยุดสร้างแล้วมาคุยกันก่อนได้ไหม
ข้างหลังแน่นๆนะ
คุณหลวงหยุดก่อนได้ไหมเจ้าคะ นี่ทุกคนบอกให้หยุดก่อนได้ยินไหมได้ยินไหมหยุด
โอ้ยแอบมาอยู่ตรงนี้อีกแล้วเหนื่อยจริงๆวันวันหนึ่ง คุณท่านเจ้าขาไม่งามนะเจ้าค่ะ
ไม่ต้องหยุด ทำต่อไป ทำ
ทำต่อเฮ้ย
ครับ
ขอขอรับ
ถอยไป
คุณหลวงคุณหลวง นี่ ดูสิยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ ลงไปทำเองซะแล้ว
คุณมณีเจ้าขาขึ้นเรือนเถอะเจ้าค่ะอยู่ตรงนี้บ่าวไพร่มากมายทำอะไรล้วนแต่ไม่งามนะเจ้าค่ะ
เซ็งเป็ดเซ็งหันเซ็งนกกระจอกเทศจริงๆเลย ใจแข็งนัก คุณหลวง เรือนแพเนี่ย มณีรับปากไปตามมารยาทเท่านั้นเองนะเจ้าคะมณีไม่รู้เลยว่าท่านเจ้าคุณเขาคิดกับมณีว่ายังไงอะ
โอ้ยเบาๆเจ้าค่ะบ่าวไพร่ได้ยินกันหมดแล้วไม่งามนะเจ้าค่ะคุณมณี
เอาเฮ้ย หยุดดูทำไมเราทำงานไปสิ
มณีไม่ได้อยากได้เรือนแพเลยนะเจ้าคะคุณหลวงแล้วมณีก็ไม่ได้ยั่วยวนท่านเจ้าคุณด้วยอ่ะ
โอ้ยหมดหมดกันไม่เอาเจ้าค่ะคุณมณีเดี๋ยวเขาเอาไปลือกันนะเจ้าค่ะ
กลัวซะที่ไหนละม้วน ถ้าให้บ่าวไพร่เขาไปลือเนี่ยลือแค่เนี้ยลือไม่นานหรอก รู้ไหมม้วนอยากให้ลือนานๆต้องทำยังไง
มียิ่งกว่านี้อีกเลยเจ้าค่ะ
ก็แค่ยื่นหน้าไปหอมแก้มขาวๆของคุณหลวง
นี่ หล่อน
พูดอะไรกันไม่เห็นได้ยิน นั่นน่ะสิ ข้าก็ฟังไม่ถนัดว่ะเอ็งมาช่วยฟังเอ้า มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ไปเลยกลับไปทำงานกันเลยไป
ก็ แบบที่แหม่มเขาทักทายกันนะเจ้าค่ะ มันนี่ไม่รู้สึกอะไรเลยนะเจ้าค่ะ แต่ว่า ว่า คนพวกนี้นะสิถ้าเขาเห็นเข้าแล้วเขาก็เอาไปลือจนชั่วชีวิตเขาไปเล่าต่อให้ชั่วลูกชั่วหลานฟังกันจนโลกแตกเขาก็ยังไม่ลืมชื่อมันนีเลยนะเจ้าค่ะ
นี่ฉันจะทำยังไงกับหล่อนดีเนี่ยฮะ ยางอายมีไหม
ฮะ ยังอายเหรอเจ้าคะ ไม่น่าจะมีเจ้าค่ะ ตกลงว่ายังไงเจ้าคะ จะหยุดหรือว่าไม่หยุด ไม่หยุดใช่ไหมเจ้าคะ
ว้ายว้ายระวังเจ้าค่ะ
หยุดหยุด วันนี้พอแค่นี้
เอา เฮ้ย กลับไปให้หมดเลย มีอะไรไปทำก็ไปทำที่เรือนทาสโน่นกลับไป ทุกคนเลย
แม่ ต้องใช้ไม้นี้ถึงจะได้ผลเนาะ
ผู้หญิงบ้า หล่อนนี่มันบ้าแท้ๆ